สวัสดีจ้าช่องแม่เทียนกินแซบนัวค่ะพี่น้องจ้า วันนี้แม่เทียนสิพามาชม สวนไม้ประดับแม่เทียนจ้า สวนน้อยๆจ้า พี่น้อง อันนี้คือสาวน้อยปะแป้งจ้า สวยป่ะพี่น้องเพิ่งได้มาใหม่เลยค่ะ ค่อยๆเบิ่งเนาะค่ะจะบ่ได้เวียนหัว อันนี้ อันนี้แก้วสารพัดนึกค่ะ นี่ พี่น้อง อันนี้เพิ่งชำใหม่ค่ะยังบ่งามปานใด หยกมรกตจ้า อันนี้ว่านสีทิศก็เพิ่งชำใหม่จ้า อันนี้บอน อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์ก เทียนพึ่งชำใหม่จ้ะ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อันนี้ฮกหลงจ้า ฮกหลงงามบ่พี่น้อง แม่เทียนขยายได้สี่ต้นดีใจแฮง <laughs> ว่าแม่เทียนบ่ได้ซื้อค่ะ แม่เทียนเลี้ยงมาตั้งแต่เพิ่นทันได้ดังค่ะ พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ หลายต้นอยู่เดะพี่น้อง อันนี้รวยล้นฟ้าจ้า พี่น้องรวยล้นฟ้า งามบ่ นี่นางกวักจ้ะ นางกวัก เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องแม่เทียนก็ชำไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้รวยไม่เลิกกำลังงามเลยค่ะนี่ นี่พี่น้องแม่เทียนชำไปหลายเติบอยู่จ้ะ งามเนาะ ดูเพลินค่ะตอนเช้าๆ อันนี้ว่านหาง จระเข้กระรอกค่ะ มันมีสองแบบเด้อค่ะแม่เทียนจำชื่อบ่ได้ อืมแม่เทียนจำไม่ได้อยู่ค่ะ นี่ อันนี้ภูด่าง ลืมชื่อพี่น้อง <laughs> อันนี้เจ้าแม่กวนอิมจ้ะ อันนี้ อันนี้กุหลาบหินนี่ค่ะ ได้จากน้ำเอื่อยมาแล้วค่ะนี่ มีหลายชื่อเลยพี่น้องแม่เทียนก็จำบ่ได้ อันนี้ลืมชื่อ <laughs> เนี่ยพี่น้องแม่เทียนกับเพื่อนไปนำมันสี่ล่ะนอกจากเฮ็ดกับข้าวแล้วแม่เทียนก็มาปลูก นี่จ้ะ ไปเบิ่งราคาในตลาดมันแพงเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยภูมิใจเนาะเออเฮามีอยู่แล้วแหม นี่จ้า สวยๆเพลินเลย อันนี้อัญมณีขาวด้วยพี่น้องนี่แม่เทียนก็เพิ่งช่ำใหม่ค่ะ เลื่อยบันไดมากค่ะพี่น้อง อัญมณีขาวสวยนะจ๊ะ เรื่องอีกรอบพี่น้อง หกหลง สวยๆ